พี่นกวันนี้ได้รับรางวัลอะไรคะ
ค่ะ รางวัลแรกเลยนะคะรางวัลสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะคะจากซีรีส์หม่อมเป็ดสวรรค์ค่ะ
อืมเอออ่ะความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่นก
ก็งงค่ะ <laughs> แล้วก็ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับรางวัลเพราะจริงๆแล้วเอ่อนักแสดงที่มีรายชื่อเข้าชิงก็ทุกคนก็เป็นนักแสดงมืออาชีพทุกคนนะคะแล้วก็มีความสามารถก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็แสดงความยินดีกับทุกท่านที่มีรายชื่อเข้าชิงพร้อมๆกันนะคะก็แล้วก็ รู้สึกรู้สึกดีค่ะเพราะว่าก็ซีรีส์หม่อมเป็ดสวรรค์ก็เป็นซีรีส์ที่ พูดถึง ศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ขนบธรรมเนียมหลายๆอย่างในในยุคสมัยหนึ่งของของบ้านเมืองเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่สวยงามมีความสนุกสนานขณะเดียวกันก็ถึงแม้ว่าจะเป็นยุคในรัชกาลที่สามก็มีความร่วมสมัยมากโดยโดยเนื้อหาของเอ่อความสัมพันธ์ของผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่าอ่าซีรีส์เรื่องนี้พี่นกมีเป็นแบบส่วนหนึ่งของแบบของเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อ พระองค์เอ่อพี่นกลืมชื่อท่านแล้ว พระเจ้าเอ่อพระองค์เจ้าดาราวดีค่ะก็จริงๆก็เหมือนเป็นคือท่านเป็น เอ่อ อะไรอะ
กรมพระราชวังบวรครับ
ต้อง จะเรียกเป็นแม่ชยาเหรอ
เป็นพระ พระชายา
อ่าเป็นก็เป็นพระชายาของกรมพระราชวังบวรนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเอ่อผู้ปกครองของของฝ่ายใน ค่ะก็จะเป็นผู้ที่ดูแลเอ่อสาวๆทั้งหลายที่อยู่ในในในบริเวณวังทั้งหลายอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นถึงความสัมพันธ์ต่างๆเอ่อชีวิตของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นผู้ปกครอง เป็นหัวหน้าฝ่ายปกครอง <laughs> ค่ะก็จะดูแลสาวๆพวกนั้นก็จริงๆแล้วบทอาจจะไม่ได้มากจริงๆแล้วลูกเหมือนจะรับเชิญด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นตัวละครหลักของเรื่องค่ะ
อืมอ่ะทุกวันนี้หมายถึงว่าพี่นกแบบว่ามีการเลือกรับงานหรือแบบอะไรยังไงบ้างคะณตอนนี้
ก็ จริงๆก็เลือกรับงานมาตลอดนะคะ ก็ก็ดูความเหมาะสมความพร้อมหลายๆอย่างแล้วก็ความน่าสนใจของเรื่องเป็นเป็นหลักสำคัญค่ะว่าเออมีความน่าสนใจแค่ไหนแล้วเราสามารถที่จะเป็นถ่ายทอดหรือเป็นตัวละครตัวนั้นได้ดีแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างปีนี้พี่นกมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้รับชมหรือว่าติดตามบ้างไหมคะพี่นก
ค่ะก็ ไหนๆก็เปิดประเดิมด้วยรางวัล
อ๋อ
จากวายแล้วนะคะเราก็จะมีละครเกย์เรื่องแรกเลยนะคะทางซีรีส์ของทาง
ใช่
Be On Cloud ค่ะเรื่องชายซึ่งจะฉายวันที่สองสิงหานี้ก็ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีความหลากหลายของตัวละครค่อนข้างเยอะมากเรื่องราวก็สนุกมากเป็นในยุค
อืม
เอ่อพันเก้าร้อยหกสิบ หกสิบเจ็ดหรือหกสิบ หกสิบเก้าค่ะก็จะเป็นเป็นยุคนั้นซึ่งซึ่งมีความสนุกสนานมีความแบบ อิสระเสรีค่อนข้างเยอะขณะเดียวกันก็จะมีเรื่องราวอะไรที่ที่น่าสนใจมากก็เป็นเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ ที่สนุกอะ
อืม
ว่าปีหน้าจะได้ขึ้นมายืนตรงนี้อีกนะคะ
แต่ก็ไม่แน่นะคะพี่นก
<laughs> ค่ะ
แสดงว่าบทบาทของพี่นกในเรื่องนี้ก็คือแบบน่าสนใจสุดๆเลยใช่ไหมคะ
ก็ฉีกไปเลยค่ะจากวันนี้จากบทของพระองค์เจ้าดาราวดีอีก
อืม
เรื่องถัดไปก็จะเป็นอะไรที่แบบหวือหวามาก หวือหวามากจริงๆค่ะเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
น่าสนใจมากค่ะ
แสดงว่าแฟนๆก็จะได้เห็นพี่นกในอีกมุมหนึ่งเลยไหมคะ
อีกลุคหนึ่งเลยอีกลุคหนึ่งเลยค่ะ
เห็นพี่นกบอกว่าเป็นแบบเกี่ยวกับวายเป็นเรื่องแรกของพี่นกเลยใช่ไหมคะอันนี้ใช้เวลาตัดสินใจ
จริงๆแล้วไม่นะคะพี่นกก็เล่นรักแห่งสยามนะ
อ่า
<laughs> ก็ถือว่าเป็นต้นตำรับในยุคนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็ดีใจที่เหมือนกับเราก็ได้อยู่ในทุกช่วงเวลาของการพัฒนาของวงการ ทั้งภาพยนตร์ทั้งละครจนมาเป็นซีรีส์ตรงนี้นึกว่าก็เป็นอะไรที่ที่ ดีใจอะที่แบบว่าเออได้ยังได้อยู่ได้เห็นแล้วก็ได้ทำได้ร่วมงานกับกับน้องๆคนรุ่นใหม่ๆในทุกยุคทุกสมัยด้วยค่ะ
อ่าโอเคค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบ
ะ
มากนะคะ
คุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
พี่นกค่ะรบกวนอีกครั้งหนึ่งค่ะโอเค ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะพี่นกพร้อมค่ะสามสอง อีกครั้งหนึ่งค่ะพร้อมค่ะสองแนวนอนนะคะ พร้อมค่ะรบกวนค่ะสามสอง กล้องอื่นเลยครับ
พี่นกกล้องขออนุญาตกล้องหนูนะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ รอชมนะคะพี่นก
มุกก่อนได้เลย